สวัสดีค่ะพบกับสตั๊ก
สตางค์
แช่
now
อันนี้สตั๊กสตองไม่ได้มารีวิวของเล่นแต่อย่างใดของกินของใช้ไม่ได้มารีวิวแต่อย่างใดสตั๊กสตองมา
ยิปูเส
รีวิวปูเสฉวน
ฉว น
วันนี้นะคะวันนี้สต็อกสตองตื่นเช้ามากเลยถ้าเพื่อนๆดูอยู่นะก็น่าจะรู้แหละว่าสต็อกนะคะเรียนอยู่ในรถเพราะว่าไปตั้งแต่หกโมงเช้าไปกรุงเทพนะคะเพราะว่าจะไปจตุจักรเพื่อที่จะไปซื้อของเข้าร้านเนาะ
หนูตื่นตีสี่ตีห้า
ไม่ก็เลยอะแล้วก็แล้วก็เหลือบไปเห็นปูเสฉวนค่ะทุกคนก็เห็นว่ามันน่ารักดีก็อยากซื้อมานะคะอันนี้ซื้อมาสิบสองตัวสต็อกสตองเลือกกันคนละหกตัวนี่
เขาจะเป็นกล่องใหญ่เลยนะคะของเราจะเป็นกล่องเล็กแต่ว่าเป็นสองกล่อง
อันนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของเขานะคะก็เป็นกล่องประมาณนี้เลยแล้วก็อันนี้จะเป็นปูเสฉวนบกนะคะไม่ใช่ปูเสฉวนน้ำนะ
อันนี้คืออ่างของเขานะคะ
อาหารของเขา อาหารของเขาก็จะเป็นอาหารเฉพาะเลยนะคะส่วนผสมก็คือไส้เดือนดิบปลาป่นกุ้งป่นไข่มดแดงอุดมไปด้วยโปรตีนและวิตามินมีแคลเซียมสูงเหมาะกับปูนะคะแล้วก็
นี่ก็คือ
เกลือทะเล
เกลือทะเล
ค่ะเป็นเกลือที่ทำสามารถให้ปูเสฉวนกินและกินและอาบได้ค่ะก็คือ
ต้องตักตักแบบสามช้อนค่ะแล้วก็ใส่น้ำเยอะมาก
ประมาณนี้ก็คือตองก็พูดเดี๋ยวหนูจะบอกอัตราส่วนนะคะก็คืออัตราส่วนก็คือเกลืออันนี้นะคะสามช้อนชาแล้วก็น้ำหนึ่งลิตรนะคะก็ควรให้ใส่ไว้ให้ปูทานเป็นประจำนะคะเพราะว่ามันมีประโยชน์ต่อปูมากเลยนะคะแล้วก็ซื้อมาทั้งสองแบบเลยที่จริงมันมีกระดองปลาหมึกด้วยนะคะให้ปูกินได้แต่ว่าเอามาลองแค่นี้ก่อน
ถ้ามันตัวโตแล้วนะคะเราอ่ะก็ต้องไปซื้อเปลือกหอยให้มันใหญ่ใหญ่นิดนึงให้เขาแล้วเราก็วางไปเลยให้เขาวางไปนะคะเดี๋ยวตัวเขาก็จะออกเองค่ะ
ให้เขามาเปลี่ยน ให้เขาเปลี่ยนเปลือกหอยเองค่ะเพราะว่าเขาจะโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็คือหอยมันก็จะเล็กไงคะแล้วมันก็จะแน่นตัวเขาเขาก็ต้องเปลี่ยนกระเปลี่ยนเปลือกหอยนะคะอ่ะ
นั่งดี
มาเริ่มแกะกันเลยปูเสฉวนนะคะอันนี้สต็อกสตองซื้อเป็นตัวเล็กนะคะ
ที่จริงมีตัวใหญ่กว่านี้
ใช่มีตัวใหญ่นะคะตัวละเป็นร้อยห้าสิบบาทเลยค่ะเพราะว่ามันใหญ่มากแล้วแล้วก็คือเต็มวัยแล้วด้วย นี่ อันนี้ก็เป็นที่อยู่ของเขานะคะ เป็นฝอยๆ เขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยจะเป็นไม้น้ำอะค่ะ ไม้น้ำ นี่ทุกคนเห็นตัวเขายังนี่นี่
นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็วางตรงมือ่นี่ค่ะนี่นี่ตัวเขา
นี น่ารักมากเลย จะตกแล้ว อ่ะ เอาตรงนี้ก่อน
มันไม่กัดนะคะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
น่ารัก มันไม่กัดนะคะ
แต่มัน
อันนี้ซื้อเป็นสิบตัวนะคะ
ไม่ใช่หกตัว
เอ้ยไม่ใช่หกตัว ตัวละสิบบาท เป็นตัวเล็กอยู่
เลย อันนี้มันเหมือนแบบฟางค่ะ
ใช่ค่ะ เขาพยายามจะออกเพื่อหนีเรา โอ้ยตัวนี้มันกิน ไม่เก่ง นี่ค่ะปูเสฉวนที่สต็อกเลือกมาเอง เขาพยายามจะหนีเราเพื่อออกนะคะ แล้วก็เอาเขาลง ปุง
นี่ค่ะเราก็ต้องทำกระดองให้เขาเดิน
ครับไม่เอาครับคนอื่นอันนี้สต็อกสตองเพิ่งเอามาเลี้ยงจริงๆเลยนะคะ ยังไม่รู้ ยังไม่ได้ศึกษามากมายนะคะ ก็ลองเลี้ยงดูกันละกัน
ไม่ต้องกดให้ตองหน่อย
ลองถือได้คนนี้แล้วโอเค พอเราเตรียมกรงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอาตัวเขาใส่เข้าไปเลย บ้านใหม่ครับ
เราก็ต้องทำอาหารให้เขาก่อนนะคะ แล้วก็แล้วก็เอา
นี่
เขา
หนูเอาลงแล้วนะ ทุกคนเห็นหรือเปล่า นี่ มันไหมปุ๊กปุงครับโอเคครับตัวสุดท้ายนะคะ มาแล้วเดินแล้วเดินแล้ว
ถ้าต้องหาถ้วยอะไรมาใส่ข้าวให้เขาไหม
ไม่นะ แล้วก็วางไว้เลย เขาเดิน นี่ไง นี่มันจะมีช่องให้ใส่อาหาร เขาเข้าไปอยู่แล้ว
เออแต่ แต่มันกลายเป็นที่นอน
ถ้าใคร ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อน้องไปเลี้ยงนะคะ ก็ไปซื้อที่ จังหวัดกรุงเทพมหานครที่ตลาดตลาดจตุจักรด้วยได้นะคะ
จตุจักร
มันมีหลายไซส์ให้เลือกนะคะ
เป็นดะ
มี สิบ บาท ยี่สิบ บาท สามสิบ อะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ก็มีกระต่ายหนูแฮมสเตอร์นะคะ เดี๋ยวต้องค่อยไปซื้อรอบหน้า
ทุกคนน่าจะรู้นะคะ จตุจักรเป็นแหล่งรวมสินค้าของทุกอย่างบนโลกเลยนะคะ วันนี้สต็อกสตองก็ไปเดินหมู่สัตว์มาแล้ว คือแบบอยากได้สัตว์มากมายเลยนะคะ ก็ต้องดูก่อนแหละว่าอยากได้หรือว่ามีที่เลี้ยงหรือเปล่าอะไรยังไงนะคะ เขาบอกว่าให้สิบเม็ดก่อนแล้วก็ค่อยเติม อาหารปูเสฉวนนะคะ ต้องให้ประมาณสิบเม็ดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเติมนะคะ ก็ถ้าใครจะไปซื้อก็เดี๋ยวพี่เขาก็อ่านรายละเอียดให้ เขามีวิธีการเลี้ยงด้วยนะคะ แต่ไม่รู้อยู่ไหน เอานั่น
เจ็ดเม็ดก่อนแล้วก็ค่อยเติม
อ่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็วางให้สิบเม็ดเลยนะคะ วางไว้ตรง ของเขา เดี๋ยว โอ้ย มันตัวละสิบเม็ดหรือเปล่า อ่ะสาม สามละ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ไปแล้วก็ subscribe ให้นะคะ
วันนี้คือรักสตองก็ต้องขอลาไปกับปูเสฉวนด้วยนะคะ
เราไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บาย
บ๊ายบาย
ได้ละ
เฮ้ย มันจะไปอ่ะ